สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ วันนี้แอดมินนะคะก็อยู่ที่ทุ่งนาค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดมินจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ และวันนี้นะคะแอดมินก็มาที่จุดจอมปลวกนะคะพญาจอมปลวกที่นาค่ะ ซึ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ให้โชคมาหลายๆ งวดไม่ว่าจะเป็นแนวทางไทยหรือต่างประเทศนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้ทุกท่านชมนะคะ แล้วก็เราจะดูตัวเลขไปพร้อมๆกันค่ะ หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไร อย่าลืมเม้นบอกแอดมินแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆในช่องด้วยนะคะ ขอให้เห็น3ตัว2ตัวตรงๆในงวดที่1พฤศจิกายนนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะ ไปดูกันค่ะ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายวันนี้ลูก ThaibanTV ขออนุญาตมาถ่ายทำขอตายาย บันดาลโชคให้ลูกหลานและท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็น3ตัวตรงๆเถิดสาธุสาธุวันนี้ก็ขออนุญาตปู่ย่าตายาย ขอให้ลูกหลานได้เห็นทีเถิดในงวดวันที่1พฤศจิกาคมนี้ โอ้ย สาธุสาธุขออนุญาตปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาที่นาแห่งนี้วันนี้ลูก ThaibanTV ขออนุญาตมาถ่ายทำขอให้ตายาย เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาขอให้เห็น เลขที่พญาจอมปลวกแห่งนี้ขอ3ตัว2ตัวตรงๆทีเธอในงวดที่1พฤศจิกายนนี้สาธุสาธุท่านผู้ชมคะจุดตรงนี้แหละค่ะก็เป็นจุดพญาจอมปลวกที่ทุ่งนานะคะใหญ่มากๆค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มีจอมปลวกขึ้นมาใหม่นะคะด้านข้างแล้วก็หลายๆท่านก็ได้โชคมาแล้วนะคะหลายๆงวดไม่ว่าจะเป็นแนวทางไทยหรือต่างประเทศค่ะหากท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรนะคะเม้นบอกแอดมินได้เลยนะคะว่าเห็นเลขอะไรแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆในช่องบางท่านก็อาจจะมองไม่เป็นนะคะซึ่งพญาจอมปลวกแห่งนี้นะคะให้โชคมาตลอดค่ะท่านผู้ชมหากเรามองเป็นนะคะ2ตัว3ตัวตรงๆก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้แอดมินขอดูแบบ ไกลๆก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆนะคะเผื่อบางท่านอาจจะเห็นตัวเลขแล้วนะคะ หากเห็นแล้วบอกแอดมินด้วยจ้า ระยะไกลก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอเจ้าที่เจ้าทางเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกด้วยเถิด ให้ท่านผู้ชมมองเห็น3ตัวตรงๆจะได้มีโชคกัน ร่ำรวยรับทรัพย์ ในวันที่1พฤศจิกายนนี้ เห็นเลขมุมไหนก็บอกแอดมินนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะถ่าย ไปหลายๆจุดนะคะเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ ไม่ได้มานานมากเลยนะคะท่านผู้ชม พอดีวันนี้ก็มาที่นาค่ะ ก็ได้โอกาสมาถ่ายนะคะ หลายๆท่านโชคดีนะคะ กับพญาจอมปลวกแห่งนี้3ตัว2ตัวก็ได้กันมาตลอดค่ะ ทุกครั้งที่มาถ่ายก็ไม่เคยพลาดเลยนะคะ จะต้องมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งอะค่ะ โชคดีอยู่นะคะ ที่ทักแอดมินมาบางทีแอดมินก็ลืมนำไปแบ่งปันที่ว่าหลายๆท่านทักแอดมินมาว่าเห็นเลขนี้เลขนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บุญเราเนาะบุญวาสนาคนเราไม่เท่ากันนะคะ อาจจะมองไม่เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม อย่าเชื่อในสิ่งที่แอดมินเห็นนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะคะ ดูด้วยตาของตัวเองหากว่าเห็นชัดเจนแล้วค่อยลงทุนนะคะท่านผู้ชม การลงทุนคือความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายให้ทุกท่านดูทุกมุมนะคะท่านผู้ชม เราจะดูไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านผู้ชมเห็นหรือยังคะ ตัวเลขบอกได้นะคะ เห็นแล้วก็เม้นบอกใต้โพสต์ได้เลยจ้า นี่ก็จะเป็นอีกด้านนะคะ เป็นด้านบนค่ะ ด้านบนพญาจอมปลวกนะคะ แอดมินจะถ่ายให้ทุกท่านทุกมุมค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่มองไม่ทันนะคะ สามารถแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แล้วก็ลองไปซูมดูนะคะว่าเห็นตัวเลขอะไรนะคะท่านผู้ชม หรือสามารถมองคลิปย้อนหลังได้ค่ะท่านผู้ชมหากไม่ทันนะคะ กดย้อนหลังดูค่ะ ดูไกลๆก็เหมือนเห็นเลขนะท่านผู้ชม เหมือน57 51ถ้ามางวดที่แล้วนี่ได้ไปแล้วเนี่ย